อย่านะคะอย่านะคะ หนูเข้าใจใช่ไหมลูก
สู่ขวัญตอนคุณปักต่อว่าว่าคุณทำจริง
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะเป็นวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาตีสามค่ะ เรากำลังจะเดินทางไปยังสถานที่จัดงานแต่งงานนะคะ ของสาวในวันนี้นั่นเองนะคะ ก็คือรุ่นพี่ของแฟนเมย์วันนี้เมย์ก็จะรับหน้าที่ไปเป็นช่างแต่งหน้าให้ทั้งเจ้าบ่าวเจ้าสาว ตอนนี้คือรีบเดินทางก่อนนะคะ ตอนนี้เรามาถึงเสร็จแล้วเรียบร้อยและนี่ก็คือเจ้าสาวในวันนี้ <laughs> ไม่แต่งหน้าเดี๋ยวเราก็จะจัดของกันก่อนนะคะ แล้วก็รีบทำผมทำหน้ากันเนาะ แต่ว่าไฟยังไม่มา เพราะว่าเขาหาที่จอดรถอยู่ มาได้ครึ่งทางแล้วเราแต่งใกล้เสร็จแล้วเหลือ touch on touch up แล้วก็เช็คทั้งหมดอีกทีหนึ่งนะคะ ตอนนี้ก็ยังแต่งไม่เสร็จจ้ะทุกคน เจ้าสาวง่วงหนักมาก ตอนนี้เราก็แต่งหน้าตัวเองเสร็จแล้ว แต่งเจ้าสาวเสร็จแล้ว แล้วก็เจ้าสาวก็ไปแต่งตัวให้เพื่อนเจ้าสาวอีกทีหนึ่งนะคะ เห็นไหมเราแต่งหน้าไวแป๊บเดียวไม่ต้องห่วงเลย เราฟาดมั่วๆคือเสร็จ ไม่อยากให้ดูบรรยากาศตอนนี้เพราะว่าเพื่อนเจ้าสาวกำลังแบบแต่งตัวกันอยู่ ก็จะมีความแบบโปรนิดนึงนะคะ เจ้าสาวกับเจ้าบ่าวกำลัง ถ่ายรูปกันอยู่นะคะ วันนี้อากาศเย็นมากทุกคนเย็นแบบเย็นมาก บรรยากาศมันจะมีหลายโซนมากๆเลยนะคะ ที่นี่คือ The Wings แล้วก็ข้างในเป็นตึกแล้วก็จะเป็นงานนะคะอยู่ด้านใน เราพร้อมถ่ายรูปแล้วเธอ ตอนนี้ก็คือเขาฟังพักกันอยู่นะคะ เราก็จะเดินไปเดินมาถ่ายรูปเล่นไปเรื่อยๆข้างนอกนี่แหละ ฉันมากจะอยู่ข้างล่างกำลังจะเดินขึ้นมาอะไรแบบนี้ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โยกขวาโยกซ้ายโยกขวาโยกซ้ายโยกขวาโยกซ้ายโยกขวาเดินเซเดินเซ เดินเซดิครับเดินเซ เดินเซ เดินเซ เดินเซ
ตัวเอง เราชอบนะที่ตัวเองดูแลตัวเองได้อะ แต่ว่านะอยากให้ตัวเองพึ่งพาเรามากกว่านี้หน่อยเนาะ
ตอนนี้นะคะเป็นเวลาประมาณ สิบเอ็ดโมงครึ่งแล้วเรา touch up เจ้าสาวเปลี่ยนชุดแล้วเรียบร้อยนะคะพี่อาร์มกำลังร้องเพลงอยู่นะแล้วเดี๋ยวเราจะเข้าร่วมพิธีข้างในต่อนะจ๊ะเมย์หลับมาทุกคนหลับแบบหลับไปเลยอ่ะแล้วก็รีบ touch up นะคะ
การเสียเวลานะคะ ก็ขอเชิญเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะคะ เข้าสู่พิธีได้เลยค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับบ่าวสาวของเราด้วยค่ะ
จะบอกว่าก็คือเมื่อกี้เราออกไปรับดอกไม้มาแต่ดอกไม้ไม่ถึงมือเราเลยสักอันเดียวคือแบบว่าปักอยู่ข้างหน้าเราทุกอันเลย เป็นขนาดเป็นมีห้าช่อนะเนี่ยเออ เราก็ถ่ายรูป backdrop กับเจ้าบ่าวเจ้าสาวเสร็จแล้วเรียบร้อย ที่เมย์มาเนี่ยก็คือวันที่ ยี่สิบ เพื่อนๆน่าจะทราบกันดีว่ายอดคนติดเชื้อโควิดเพิ่มขึ้นมาเป็น ห้าร้อยสี่สิบแปด คน จุกๆมากเลยค่ะ เดี๋ยวหลังจากนี้นะคะเมย์ก็จะเดินทางกลับบ้านแล้วนะคะทุกคนก็เดี๋ยวเจอกันอีกทีที่บ้านเลยเมย์มีภารกิจที่ต้องทำอีกเยอะมากเลยเดี๋ยวต้องไปถ่ายงานแล้วก็ตัดต่องานเยอะจริงๆเดี๋ยวดูกันยาวๆนะคะช่วงสัปดาห์แห่งความวุ่นวายในช่วงก่อนจะสิ้นปีจ้ะเมย์กลับมาถึงบ้านแล้วเรียบร้อยนะคะทุกคนก็จะบอกว่าวันนี้เพลียจริงๆนะคะการแต่งงานก็คือเพลียร่างมากจริงๆนะคะคือทุกคนจะบอกว่าวันนี้แค่ว่าที่เมย์ไปงานแต่งเนี่ยแหละมีคนมาบอกว่าติดตามเราด้วยต้องขอบคุณมากๆนะคะถ้าเกิดว่าผ่านมาดูคลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะคะที่บอกเมย์คือเออเมย์ก็เขินเว้ย <laughs> จริงๆ คือต่อหน้ามันก็เขินนั่นแหละทุกคนแต่คือเมย์ดีใจมากอยากจะบอกทุกคนว่าดีใจมากทุกๆครั้งเลยที่เวลาไปไหนมาไหนมีคนทักมีคนแบบหันมามองก็บอกเอ้ยอันนี้ใช่ May nessa หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแบบติดตามอยู่แล้วก็แบบพอยิ่งบอกว่าเออติดตามเราคลิปไหนอะไรยังไงบ้างบางทีคือแบบมันทำให้เรายิ่งชื่นใจมากๆทุกคนคือพูดเลยจริงๆถ้าเกิดเจอเมย์ไม่ว่าจะที่ไหนก็ตามมาสะกิดมาทักกันหน่อยนะคะมันทำให้เมย์แบบมีกำลังใจมากขึ้นแบบหลายหลายเท่ามากจริงๆมันเหมือนเติมเต็มในใจเรามากๆแล้วก็ทำให้เหมือนแบบเมย์มี energy ในการที่แบบทำคอนเทนต์นี้เพิ่มแล้วจะแบบทำนู้นทำนี้เพิ่มอะไรอย่างเงี้ยคือแบบอยากให้เข้ามาทักทายกันไม่ต้องขอถ่ายรูปก็ได้นะคะแค่เข้ามาทักทายกันแค่นั้นก็ดีใจแล้วหรืออยากจะถ่ายรูปกันก็ยินดีมากเลยก็นั่นแหละทุกคนเออเป็นความแบบปลื้มปิติใจมากเออพักนี้แบบรู้สึกดีใจจริงๆคือแบบตอนไปอยู่กับเพื่อนอย่างเงี้ยเพื่อนก็แบบลง story ว่าอยู่กับเราอย่างเงี้ยก็มีคนทักเพื่อนไปว่าเออติดตามเราอยู่ชอบเราอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ดีใจดีใจอะไรอย่างเงี้ยพอมางานแต่งวันนี้อีกใช่ไหมก็มีแบบทุกคนแบบเยอะจริงๆเยอะเยอะกว่าที่เราคิดไว้มากๆแบบที่แบบแสดงตัวว่าแบบติดตามเราอยู่อะไรอย่างเงี้ยเราดีใจจริงๆนะ แล้วขอบคุณมากขอบคุณทุกคนที่แบบแม้จะไม่เจอเราก็ตามนะคะแต่ก็มากด subscribe มาดูคลิปเราเช่นเดียวกันนะขอบคุณมากที่เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เมย์แบบมีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปแค่หนึ่งวิวของเพื่อนหนึ่ง subscribe ของเพื่อนก็มีความสำคัญกับเมย์มากๆเลยนั่นแหละเดี๋ยวตอนนี้ก็คือขอตัวไปพักร่างตัวเองก่อนนะคะไม่ไหวเลยจีจีตอนนี้เป็นเวลาเกือบหกโมงเย็นแล้วนะคะเพิ่งตื่นค่ะสลบไปเลยตอนแรกนอนนอนไถไถโทรศัพท์กำลังหาของกินอยู่เพราะว่ามันไม่ได้กินอะไรเลยใช่ไหมตั้งแต่เช้าก็คือหลับ ลมเย็นมากวันนี้อากาศดีมากอากาศดีแบบดีมากจริงๆเย็นแบบหน้าหนาวอ่ะคิดไม่ออกอ่ะทุกคนกินอะไรกันอ่ะวันนี้กำลังกินอะไรกันอยู่พิมพ์เมนูอาหารมาให้หน่อยได้ไหมเผื่อมันจะเป็นไอเดียให้เมย์กินในวันถัดๆไป <laughs> สวัสดีค่ะวันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนะคะเรากำลังจะเป่าผมนะคะแล้วก็ไปอีสานกันค่ะทุกคนจังหวัดแรกที่เราจะไป stop ก็คือชัยภูมินั่นเองแล้วเราก็จะอยู่ชัยภูมิกันประมาณสองวันนะคะสองคืนเนาะหลังจากนั้นเราก็จะ move ไปอุดรไปนอนอุดรวันที่ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่เช้าเราจะขึ้นคำชะโนดกันเช้านี้เมย์ก็ถ่ายงานนะคะถ่ายอื่นด้วยแล้วก็ถ่าย vlog อันนี้ด้วยช่วงนี้หน้ามายาวมากเร็วแบบเร็วมากนะคะเมย์ก็เลยไม่ได้ตัดเพราะว่าไม่มีเวลาตัดเหมือนแบบมันจะมีช่วงเวลาบางทีได้ได้พักอะแต่มันเหมือนร่างกายมันไม่ได้นอนอะทุกคนมันไม่ได้นอนมาสักพักแล้วตอนนี้ก็เป็น อี พี สองแล้วทุกคนชอบคลิปจากกล้องนี้กันบ้างไหมคะถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะกล้อง แซด วี วัน ของ Sony นะคะหวังว่ามันจะใช้ได้ดีอย่างที่คาดการไว้นะจ๊ะ ตอนนี้เราอยู่สระบุรีนะคะมาแวะกินกัน โย โย โย
If the Lord don't forgive me, and helpful words to me, when my time comes around.
เหงาเหรอคะ ออกไปยืนรับพอดี
เมื่อกี้รู้ป่ะเพิ่งกลับมาปั่นจักรยานไปบนเขื่อนนั้นมาเราเอ๊ะว่าน่าจะสวนกันนิดเดียวพอจอดจักรยานปุ๊บ
อันนั้นนั่น ถึงแล้วจ้า ยกของจ้าผึเชฟผึทำอะไรคะ
ผัดคะน้าค่ะ เดี๋ยวจะแตงกวาผัดไข่
อืม Morning เช้าวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมนะคะทุกคน วันนี้ก็จะเป็นวันที่ สาม ที่เรา filming อี พี สอง ไว้ เราอยู่ที่ชัยภูมินะคะ พูดเลยว่าตอนนี้ สิบ สิบห้า สิบหก องศา แต่ feel like สิบสี่ องศา มันหนาวมากทุกคน เมย์ก็ไม่ได้เอาเสื้อกันหนาวมาเยอะเว้ย แต่เมื่อคืนคือ นอนกกแบบนอนตัวเป็นไข่อะ หนาวนอนไม่ค่อยหลับนะคะ ตอนนี้ก็ประมาณแปดโมงแล้ว เดี๋ยวเราจะเข้าไปที่อีกที่หนึ่งเนาะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปถ่ายงงถ่ายงานถ่ายคลิปตัดต่อกันเพื่อจะได้ลงคลิปกันเนาะ นั่นแหละอ่ะวันนี้เดี๋ยวจะค่อนข้างวุ่นนิดนึงในช่วงเช้า ขอตัวไปทำภารกิจให้เสร็จแล้วเก็บของให้เสร็จนะคะ แต่ตอนนี้ปวดฟันมากเลยเหมือนฟันผุ ตอนนี้เราถ่ายงานเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะตัดกระต่อกันให้เสร็จ เพราะว่าวันนี้เราตั้งใจจะลงคลิปนั้น เพราะเราไม่มีคลิปอื่นให้ลงแล้วจ้ะ เมื่อคืนเราตัดไม่เสร็จด้วยนะ คือจริงๆ เมย์ตัดคลิป vlog อันนี้เนี่ยแหละทุกคน vlog ที่เรา vlog กัน till next year แต่ว่า <laughs> เมย์ตัดไม่เสร็จ <laughs> คือมันต้องใช้อารมณ์และ inner แรงมากทุกคน พูดตรงๆ จะให้ตัดและต่อเฉยๆเมย์ก็ไม่ได้ไง เออ มีความเยอะในตัว อ่ะ รอดูความเยอะของเมย์ใน till next year แล้วกัน ก็อาจจะเพิ่มเลเวลตามความ แล้วมันก็เอาเสียงดังมาไว้ใกล้ๆกล้องกูอีก
กูว่าว่ามึงอะกูขำ
แต่ละคนจะบ้าตาย
โชเคส โชเคส
มึงสงสารตอนกูตัดต่อบ้างว่ากูทำจริง มึงเห็นสภาพกูเมื่อคืนไหม
ไปดูไอ้รวยเมื่อวานเมื่อวานกูดูไอ้รวยมากูแบบทำแบบมันไงโชเคส
กูปวดฟันก็ปวด ปวดรากฟันอะ
โอ้ยโอ้ย
โอ๊ย
อ่ะถ่ายต่อไป
แล้วเมื่อกี้กูพูดถึงอะไรอะ
ไม่รู้กูไม่ได้ยิน
เป็นตามอารมณ์แบบว่าแบบว่าเป็นคนแบบว่าติ๊ด
อ๋ออ๋อ เออ นั่นแหละ ก็ตามนั้น
อืมตามนะ
<laughs> มันไม่ถูกแล้ว มันลืมอ่ะ
เหมือนกันนะ
ๆมึงมึงคิดว่า
กูตัดกล้องแล้ว ตอนนี้พวกเรานะคะก็ขับรถออกจากที่พักของพวกเรานั้นมาเซเว่นใช้เวลาไม่นานมากแต่แค่ ยี่สิบ โลเองกรุบกริบแล้วก็ได้ของกลับไปเต็มเลย เดี๋ยวเราจะไปกินกันที่บ้านนะจ๊ะทุกคนก็ move on กลับไปเจอกันที่บ้านอีกทีนะจ๊ะ ตอนนี้เรากลับมาถึงที่พักเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเมย์จะมานั่งตัดต่อ ต่อแล้วก็กินชาเย็นแล้วก็กิน เค เอฟ ซี ตอนนี้คือเราทำงานเคลียร์งานเสร็จแล้วเรียบร้อยทุกอย่างนะคะ ก็เลยจะออกไปแต่แต่กันข้างนอกนะคะ ตอนว่าตอนนี้ก็คือเย็นมากแล้วทุกคน วันนี้ก็เลยเป็นวันที่เมย์แทบจะไม่ได้ vlog อะไรเลยนะจ๊ะ เพราะว่าวุ่นมากในหัวตัวเองเนี่ยวุ่นมาก <laughs> ก็เลยทำให้ไม่สามารถถ่ายอะไรได้เลยนะจ๊ะ ก็นั่นแหละเดี๋ยวไปดูวิวกันดีกว่าค่ะทุกคน
นี่ซิ่งพี่ชายซิ่ง
Oh no
สิ่งไหนรถมันเหวี่ยงเฉย
รถวิบากรถวิบาก
ว้าว
สนุก
สนุกไม่ได้นั่งนาน
ใช่ไม่ได้นั่งนานแล้วทางแถวนี้มันเหมาะด้วยไง เข้าป่าเข้าป่า ไป
นะ เหยียบปึ๊บ ตบเข้าหนึ่ง
อือฮึ
แล้วปล่อยให้สุดปึ๊บ แล้วก็ ลงมาตรงกลางแล้วก็เหยียบใหม่แล้วก็ปึ๊บปึ๊บ
ใช่ อ่าสองสามต่อไป
อ่า แล้วก็ เหยียบ สวยอ่ะ ตอนนี้พวกเรากำลังเอง เอง ทำหน้าแบบขับรถจริงๆจังๆแล้วเวลาเธอขับเธอจะแบบ มองเขาด้วยสายตาอย่างเงี้ยมองแกตาแข็ง ตอนนี้ก็คือถ่ายเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะทุกคนได้รูปสวยมาก ก็เดี๋ยวรอดู วันนี้นะคะก็เป็นวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมค่ะทุกคนเรากำลังจะเดินทางออกจากชัยภูมิไปที่อุดรธานีใช้เวลาขับรถประมาณ ห้า ชั่วโมงนะคะแล้ววันนี้เราก็น่าจะได้ไปเจอพี่แอมด้วยนะจ๊ะก็นั่นแหละเดินทางกันเดี๋ยวทุกคนชีวิตวันนี้ก็คืออยู่ในรถอย่างเดียวเลยจ้ะตอนนี้นะคะเราก็น่าจะอยู่แถวประมาณขอนแก่นแล้วนะคะทุกคนแต่ว่าเดี๋ยวเราจะขึ้นไปอุดรก่อนน่าจะไปถึงพอๆกับที่พี่แอมถึงอุดรหรือไม่ก็เราถึงก่อนนะคะพี่แอมเขาขึ้นเครื่องไปเนาะเราเป็นสายแบบว่าขับรถไปเป็นยังไงบ้างคะขับรถเหนื่อยไหมคะ
เปลี่ยนรถมาแล้วดี
รถก็คือเปลี่ยนคันใหญ่ขึ้นนะคะเดี๋ยวเราเจอกันอีกทีที่อุดรเลยจ้า ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงที่อุดรธานีเรียบร้อยแล้วค่ะแล้วก็เข้าที่พักเรียบร้อยวันนี้เราพักเป็นที่เซ็นทารานะคะติดกับเซ็นทรัลอุดรเลยก็คือยิ่งใหญ่เกรียงไกรมากๆเออ
อยู่ข้างๆเลยดีกว่าเดินลงไปปุ๊บเดินเข้าเซ็นทรัลเลย
เอออยู่ข้างกันเลยอ่ะอ่ะเดี๋ยวให้ดูความใกล้แล้วกันว่ามันใกล้เบอร์ไหนตอนนี้คืออยู่บนห้องพักใช่ปะนี่คือเซ็นทรัลทั้งหมดเลยนะจ๊ะก็นั่นแหละแล้วก็สตาร์บัคอยู่ข้างหน้าแค่นี้เองสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องรีบทำมากที่สุดก็คือการรีบแต่งหน้าค่ะทุกคนเพราะว่าพี่แอมจะลงเครื่องแล้วเรามีนัดพี่แอมไว้นะคะจะไปทานข้าวด้วยกันตอนนี้ขอรีบแต่งตัวแต่งหน้าก่อนนะคะทุกคน
ความบันเทิงในในนั้นก็คือคำชะโนดปิดพรุ่งนี้จ้ะ ปัง
คนไม่ไหว
ปังแห่งปี คนที่เขาติดโควิดเนี่ยก็คือเขาก็ไปเอาอาหารทะเลจากแบบตลาดทะเลต่างๆมา แล้วเราเองก็อยาก save ตัวเองโดยที่เราจะกินนะคะ เป็นอาหารทะเลแบบสุกนะ ปกติเราจะชอบกินกุ้งสดปูสดนู่นเนี่ยแต่รอบนี้จะกินแบบสุกนะคะ ซึ่งร้านนี้คือแบบอาหารน่าทานมากนะคะ มีหลายแบบ เฮ้ย ถูกมาก จานละร้อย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 หมดเลยอ่ะหลายหลายอย่างเลยนะ ก็เดี๋ยวสั่งอาหารแป๊บนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่ามากินส้มตำถึงภาคอีสานแล้วเนี่ยจะแซ่บถึงใจหรือเปล่านะจ๊ะ
จะบอกว่าร้านนี้มีความเก๋ คือเราจะต้องเลือกระดับความเผ็ดนะจ๊ะ เผ็ดมาตรฐานของเขาคือเผ็ดประถมสิบเม็ดมาตรฐานนะ นี่คือแค่เม็ดเดียวก็ร้องไห้แล้วมั้งเนี่ย
ดุงดุง
เราอะดุ้งแบบเดินนิ่งแล้วอะ
แอบกลัวแอบกลัว
แค่
กินแบบเขาเรียกว่าพริกปลายครกก็พอแล้ว
เออใช่ใช่ตอนนี้ล่อสิบเลยนะ เราต้องลองสักหน่อยมั้งต้า
อ่าอ่าลองก็ได้เดี๋ยวคำหนึ่งคำหนึ่ง
เฮ้ยจริงๆอยากอยากอยากลองไอ้นี่มากเลยอ่ะ
เออเออเออทำดี แลนเงียบอะสามสิบเหรอ
เออสาม
อ่ะพี่แอมไปบอกเขาเลยเอาสักเมนูหนึ่งอ่ะแค่เอาสักอันหนึ่งอ่ะสามสิบเม็ดอ่ะ
มีใครไหวปะ
อ่ะอาหารมีความมาแล้วหนึ่งกรูปหนึ่งกรูปอืม โอ้ยไก่ย่างดูน่ากินมาก
นัวมากอร่อยมาก มันแบบเผ็ดเปรี้ยวหวานแบบนัวมากแม่ลองอันนี้หน่อย ยำหมูยอนะคะกุ้งสุก แม่เอ๋ยเขาน่าจะไปเปิดสาขากรุงเทพนะอร่อยมากเลยอ่ะ เออ
ทุกคนจะบอกว่าคือเผ็ดแบบควันออกหูแบบควันออกหูจริงจังมากแต่อร่อยมากอร่อยจริงๆหยุดกินไม่ได้เลยยังอยากสั่งต่ออยู่เลยอ่ะแบบแต่มันอร่อยจริงๆเออหูดับไปแล้วอ่ะ <laughs> ร้านตำแซ่บอุดรพิมพ์ว่าตำแซ่บอุดรคือได้เลยแต่อร่อยมากอร่อยมากอร่อยมากคือดูเช็คบิลแล้วเรียบร้อยคือโต๊ะเราอ่ะก็คือเยอะมากแล้วแล้วคือมีโต๊ะแม่พี่แอมด้วยใช่ปะก็คือมากันเยอะมากสองโต๊ะรวมกันสองพันนะทุกคนคือเยอะมากเลยนะถือว่าถูกแบบถูกมากอันนี้พูดจริงๆเพราะว่าเราสั่งกันเยอะมากไม่ใช่แค่โต๊ะเราแต่โต๊ะอีกโต๊ะหนึ่งด้วยโต๊ะใหญ่นะทุกคนทีนึงให้ดูราคากันแบบกรุบกริบกรุบกริบ เห็นไหมตำข้าวโพดห้าสิบบาทตำข้าวโพดไข่เค็มห้าสิบบาทตำปลาหมึกสดร้อยหนึ่งอย่างเงี้ยทุกคนไก่ย่างไม้ละยี่สิบชอบอันไหนที่สุด
ตำข้าวโพด
ตำข้าวโพดอ่ะ
เอาต้มแซ่บ
ต้มแซ่บ
แล้วก็ไก่ย่าง
แล้วก็ไก่ย่างต้าชอบเมนูไหนมากที่สุดบ้างสามอันดับ
อ่าต้มแซ่บไก่ย่างยำหมูยำหมูยอ
ยำหมูยออ่ะ
หนูชอบอันนี้
อ่า
อันนี้อันดับหนึ่งอันนี้สองแล้วก็อันนี้
อ๋อ ต้มแซ่บอ่ะก็คือสรุปก็คือยำปลาหมึกยำปูม้าสุกแล้วก็เป็นต้มแซ่บของทางเรานั้นชอบยำหมูยอตำข้าวโพดแล้วก็ต้มแซ่บเพราะว่าเรายังกินของทะเลก็ยังไม่ได้ก็เลยได้กินแค่นี้นี่คือทุกเมนูที่เมย์ได้กินแล้วแล้วก็ไก่ย่างก็ชอบมากอ่ะสรุปเกินกูเกินสามแล้ว
เอาจริงปกติไม่ค่อยไม่ค่อยแบบไม่ค่อยกินปลาหมึกร้านอื่นนะแต่ร้านนี้โคตรอร่อย
อ่ายำปลาหมึกอันดับหนึ่ง
ปลาหมึกอันดับหนึ่งนะคะแล้วก็อันดับสองก็น่าจะเป็นตำข้าวโพดอันดับสามต้มแซ่บแล้วเขาถูกเขาบอกว่าร้านเนี้ยเริ่มต้นที่สามสิบบาทนะส้มตำเริ่มต้นที่สามสิบเพราะว่าเจ้าของร้านเขาบอกว่าเขาเข้าใจว่าเออเด็กมหาลัยหรือคนไปทำงานก็มากินกันได้แบบราคาไม่แพงอะไรอย่างเงี้ยก็คือช่วยเหลือกันอะไรอย่างเงี้ยแบบดีมากเลยอ่ะ
อ่า โอ้
เออใครมาอุดรมา
อุดหนุนเนาะ
อุดหนุนร้านนี้ดีมาก
ใช่แล้วดูมะนาวสิใหญ่มากนะแม่
มะนาวเต็มที่มากจริงๆ
มะนาวเต็มที่จริงตอนนี้เราก็กำลังกลับขึ้นห้องกันนะคะแล้วเดี๋ยวเราวาร์ปกันไปตอนพรุ่งนี้น่าจะประมาณหกโมงเช้าที่เราจะถ่ายนะนั่นก็คือตอนที่เรากำลังเดินทางจะฝันดีทุกคน Morning วันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมค่ะทุกคนวันนี้เป็นวันพฤหัสนะคะที่เรากำลังจะเดินทางไปคำชะโนดแต่คือจะไม่ได้เข้าไปในคำชะโนดนะเพราะว่าคำชะโนดปิดจ้ะเดี๋ยวตอนนี้เราจะไปกินข้าวเช้าก่อนเพื่อจะรอระหว่างที่สตาร์บัคเปิดเพื่อจะได้กินกาแฟนะคะพี่แอมก็จะนำร่องไปที่จุดบริเวณที่จะต้องไปแต่งตัวก่อนแต่ว่าเดี๋ยวเราจะรีบตามไปทีหลังเนาะก็รีบกันดีกว่าทุกคนหกโมงจะครึ่งแล้วตอนนี้เรามาถึงที่วัดแล้วเรียบร้อยนะคะชื่อวัดชื่อวัดอะไรนะคะ
วัดอะไรยางคำอะไรสักอย่างเนี่ย
อินเสิร์ตให้ดูพี่แอมรำแก้บนด้วยเบาๆ
หรือ
จันกามาภพหกจันรู้ สุโภทติสุนัขตังสุมังครังสุปปะตังสุปาทักขิเน
ตอนนี้ก็คือพี่แอมรำเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะทุกคนแล้วก็แบบไปไหว้มาบ้างปังปะลงปูปีมากเดี๋ยวไม่รู้ว่าหลังจากนี้ทำอะไรต่อแต่ว่าเดี๋ยวจะเข้าไปในเมืองอุดรกับพี่แอมนะคะ ทุกคนตอนนี้เรามาถึงร้านอาหารแล้วนะคะอยู่ที่ร้านหมากแข้งค่ะเป็นไงบ้างคะอุ๊ย
ร้านนี้มันดียังไงคะ
ขายเชฟขาย branding เชฟ
อ๋อแสดงว่าเชฟต้องหล่อใช่ไหมไป
เชฟ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นเบาได้เบา สิ่งหนึ่งที่เราจะสั่งคือกะเพรานะเพราะเขาเหมือนกะเพราเครื่องเทศสิบเอ็ดอย่างมีความแบบ special อะไรอย่างงี้ชื่อร้านหมากแข้งนะจ๊ะ
ใส่เสื้อเชิ้ต
พร้อมหลับ
พร้อมลำพร้อมลำเซิร์งหนึ่งแล้วจ้า
เซิงหนึ่ง น้ำพริกหมูอร่อยมากเลยอ่ะ มันด้วยอ่ะ อร่อยมาก อร่อยมาก
อันนี้น้ำพริกหนึ่ง
เหมือนเรากินตอนเด็กๆอะ
อืม
เออเออ
อันนี้คือกะเพราหมูนะคะเป็นกะเพราโบราณที่อีนางคนนี้ตักไปแล้วไม่บอกใครเลย ไวมากคือวันนี้กะเพราเนื้อหมดเนื้อหมดนะจ๊ะ
อุ๊ยอันนี้อร่อย
จริงเหรอ
เครื่องแน่น
เป็นไงคะ
ยังไงกะเพราที่นี่มันดียังไงคะคุณเมย์อธิบาย
กะเพรา อันนี้คือกะเพราโบราณ
อืม
คือที่เขาบอกคืออันเนี้ยปกติกะเพรามันจะใส่แค่พริกกระเทียมถูกปะแต่อันเนี้ยเขาจะใส่เครื่องเทศสิบเอ็ดอย่างถึงสิบสองอย่างแล้วแต่ฤดูกาล
อืม อืม โอเค
มันจะให้ความแบบมากกว่าที่เป็นแค่พริกกระเทียม
แต่ที่นี่เขาเน้นกะเพราแบบแห้งๆอะทุกคน
ใช่แห้งแบบแห้งเลย อืม
อืม อืมจริงกินแล้วไม่เหมือนไม่เหมือนกะเพรา
อืม ใช่ มันไม่เหมือนกะเพราที่อื่นอ่ะแล้วมันมีความเข้มข้นด้วยนะ
อืม
ในความแห้งอ่ะ
มีความหวานความแห้งความเผ็ดในตัว
อืม ใช่ มันไม่ได้เผ็ดร้อนขนาดแบบโหคนกินเผ็ดไม่ได้ขนาดนั้น
อืมใช่
แต่ว่ามันเป็นความแบบ ค่อยๆมา มันมีมันมีมิติมากกว่ากะเพราอื่นๆเออใช่
ใช่ถูก
ตอนนี้เราอยู่ที่ร้าน Better Half Bake House นะคะทุกคน นี่ เป็นคาเฟ่ ตอนนี้นะคะเรามาถึงโรงแรมที่ขอนแก่นแล้วเรียบร้อย ในขณะที่เราไปถึงขอนแก่นแล้วแต่พี่แอมยังไม่ได้ขึ้นเครื่องกลับเลยจ้ะคือเราแยกกับพี่แอมที่อุดรเรียบร้อยนะคะพี่แอมขึ้นเครื่องกลับกรุงเทพที่อุดร ส่วนเรามาที่ขอนแก่นต่อจ้ะ สวัสดีวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม วันนี้เป็นวันคริสต์มาส Merry Christmas นะคะทุกคน ตอนนี้เราแต่งตัวเสร็จแล้วเรียบร้อย กำลังจะลงไปทานอาหารเช้า รีบไปทานอาหารเช้าก็ดีกว่าค่ะทุกคน ก็มาอยู่กันที่หน้าร้าน eleven a m Cafe and Space นะคะ ของขอนแก่นนั่นก็คือคาเฟ่ของพี่เมอานั่นเองทุกคน เพิ่งจะเปิดได้ประมาณชั่วโมงกว่าๆ ก็มีคนถ่ายรูปประจำจุดเยอะมากแล้วนะจ๊ะ พูดเลย นั่นแหละอ่ะเดี๋ยวเราจะเข้าไปชิมขนมขนมกัน เข้าไปนั่งกรุบกรุบกันนะคะทุกคน เราจะมาลองกินกันนะคะ นี่เราสั่งเป็นแค่ชาเย็นมาเลยนะ เพราะว่าเราเป็นคนชอบกินชาเย็น เราแค่จะวัดว่ามันใช่ระดับชาเย็นของเราหรือเปล่า เอาพูดได้แค่นี้ว่าสามารถกินอีกแก้วได้บลูเบอร์รี่ชีสพายมาลองกินนะคะว่ารสชาติจะเป็นอย่างไร อร่อยดีว่ะ มันไม่หวานแบบหวานขนาดนั้น แต่มันไม่ได้ชีสขนาดนั้นอะในเรื่องของรสชาติสำหรับเมย์เมย์รู้สึกว่าดี เพราะว่ามันไม่หวานเว้ย เออ คือเมย์เป็นคนไม่กินหวานไง แต่ว่าอันเนี้ยมันก็ไม่หวานขนาดแบบแสบคอ เข้าใจลมปะมันหวานอยู่ในปริมาณที่แบบกำลังดี กาแฟก็คือดีที่ว่าอ่ะสมมติว่าเราสั่งว่าไม่หวานก็คือไม่หวานเลย อย่างลาเต้เขาไม่ใส่น้ำตาลอยู่แล้ว มันก็ดีมากๆเลย กาแฟอันนี้ก็คือส้มเป็นส้มสดนะจ๊ะ เออ มีความดีมากๆเลย นั่นแหละ ใดๆก็ใครมาขอนแก่นหรืออยู่ขอนแก่นก็แนะนำ แนะนำจริง ไม่ใช่แค่ว่ามันเป็นร้านของพี่เมอา แต่ว่าเขาทำรสชาติมาโอเคด้วย ข้อเดียวที่สำหรับเมย์ที่เมย์รู้สึกว่า เออ นิดนึงก็คือคนเยอะมาก <laughs> แค่นั้นเลย ตอนนี้นะคะก็เป็นเวลาบ่ายสองโมงแล้วเรากำลังจะ moving on นะคะ ไปที่มหาสารคามต่อจ้า ก็นั่นแหละ เราเหมือนมาแวะแวะเล็กๆน้อยๆนะคะ อย่างเมื่อวานเราเพิ่งมาถึงขอนแก่นใช่ปะเราก็อยู่ในห้องพักอยู่ในโรงแรม วันนี้ตอนเช้าเราก็ไปคาเฟ่พี่เมอามาเนาะ eleven a m แล้วก็ตอนนี้เรากำลังจะไปมหาสารคามต่อจ้า คือบอกเลยว่าเมย์ไม่มีเวลาทำอะไรเลย อย่างอยู่ในรถอย่างเงี้ย เมย์ก็คือนั่งอยู่ในรถเฉยๆ เพราะว่าหยิบโทรศัพท์มาเล่นมากๆก็ปวดหัว หยิบคอมมาทำอะไรก็ไม่ได้เหมือนกันอะไรเงี้ย เวียนหัวมาก ก็เลยแบบนั่นแหละนั่งรถทั้งวันก็คือเสียเวลาทั้งวันเลยจ้ะแม่ ก็เดี๋ยวเราเจอกันอีกทีตอนที่เราถึงจังหวัดมหาสารคามจ้า ตอนนี้เราก็ถึงมหาสารคามเรียบร้อยแล้วนะคะ เรากำลังมาขนของเข้าที่พักก่อนที่เย็นนี้เราจะไปกินแจ่วฮ้อนใช่ไหม
ใช่เจียวฮ้อนมหาสารคาม
แล้ว ก่อนหน้านี้ประมาณ สองสาม ปีก่อนไม่เคยกินแจ่วฮ้อนเว้ย พอมาที่มหาสารคามเลยได้ไปกินแจ่วฮ้อนเว้ย คืออร่อยมาก เออ อร่อยจริงอ่ะ นั่นแหละ เดี๋ยวไปดูกันว่าแจ่วฮ้อนวันนี้จะอร่อยเด็ดแค่ไหนจ้า ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ร้านแจ่วฮ้อน ร้านนี้เมย์เคยมากินเมื่อหลายปีก่อน อร่อยมาก คือร้านใหญ่มากทุกคน ใหญ่แบบใหญ่เลยอะ ร้านนี้นะคะชื่อว่าร้านแจ่วฮ้อนท่าคอนยางอ่ะ
พูดใหม่สิ
ท่าคอนยาง
พูดเร็วๆสิ
ไม่ได้ <laughs> ได้แค่นี้ แจ่วฮ้อนคืออะไรเหรอคะ
มันคือแจ่วฮ้อนครับ มันคือน่าจะมันเหมือนจิ้มจุ่มมั้งแล้วก็ใส่เลือดเข้าไปเหมือนน้ำตกปะใช่ไหมพี่กุ้งอ่าใช่ด้วย
ฮะ คัสเตอร์ไหมเนื้อที่เราจะกินอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่ใช่เหมือนจิ้มจุ่มบ้านเราอะ
อ๋อ สวัสดีวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมนะคะ ตอนนี้เราเดินทางมาอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ด เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนกัน มีหน้าสดมากเลย อันนี้ก็คือ หอชมนะคะทุกคน
กินกินอร่อยดีอยู่เนี่ย เขาปรุงเอง
ก็วันนี้ยังเป็นวันที่ ยี่สิบหก อยู่นะคะ เราจะนอนและทุกคนบอกว่าเมย์อะบำรุงหน้าหนักมากเลยนะช่วงเนี้ย หน้าเมย์ใสขึ้นเยอะมากแบบมากๆเลย แล้วก็สุขภาพอะหน้าดีขึ้นเยอะมากๆเลย แต่ว่าเนี่ยไม่รู้ว่าเพราะว่ากินน้ำน้อยหรืออะไร ตอนนี้หน้าก็เลยแบบมีบางจุดที่แห้ง เมย์ทาครีมเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ เมย์ขอตัวไปนอนก่อนนะคะทุกคน และสำหรับ อี พี ที่สองของ Till Next Year นะคะ ก็จบลงในวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมค่ะทุกคน เดี๋ยวเราติดตามต่อกันใน อี พี สาม ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด จนวันที่ หนึ่ง มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ก็ไปดูกันว่า อี พี สาม เราจะมีความชิลขึ้นกว่านี้ไหม จริงๆแล้วสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่เมย์เหนื่อยมาก แต่ว่าเมย์แทบจะไม่ได้ถ่ายในช่วงเวลาที่มันเหนื่อย มาให้ทุกคนได้ดูค่ะ เพราะว่ามันจะมีดีเทลบางอย่างที่เมย์ทำงงทำงาน เรื่องครอบครัวครอบครัวอะไรเงี้ยทุกคนมันก็เลยแบบเป็นเรื่อง private นิดนึงนะคะ ก็เลยจะไม่ได้ถ่ายบ้างในบางจุดก็เลยทำให้เออคลิปก็สเปะสปะอย่างที่ทุกคนดูนั่นแหละ เอาเป็นว่ามือใหม่สำหรับการทำอะไรแบบนี้ที่เป็นแบบ vlog ยาวๆแบบนี้ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะคะ ถ้าเกิดชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่ม subscribe ใน channel May nessa จะได้ไม่พลาดคลิปอื่นจากเมย์สำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อน บ๊ายบายค่ะ